แบบไหนวะ
แบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันเล่นเก่งกันจังวะ
อ้าว
อ้าว
ทำไมมัน
พี่วิว
ทำอะไรเนี่ย
เล่นเก่งกันจัง
แม่ง <laughs> ก็บ้านหลังนี้หลังไหนต่อเฮ้ย ก็จะไป
ไม่มีไฟเลยฮะ
บันไดขึ้นไปแล้วก็จะเป็นห้องสมุดแล้วก็ที่นอนนะฮะ
แปะไฟ ห้องสมุดตอนไหนวะ ใครมาเติมไว้
น้องนี่แหละอี
แน่
ความโหดนรกแตกครับ เชดโด
ตึ๊บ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 อ้าวงงงงง ออกมาเฮ้ย
<laughs>
ฮะ
ปิดประตูใส่หน้าดีไหมเนี่ย อี อันนี้ก็จะเป็นบ้าน
อีอิน
โอ้โห
ห้องสมุดว่ากับมึง ใส่แมงมุมมาเยอะไปไหม
ก็ดีแล้ว เป็นสิ่งกีดขวาง เดิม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  ปิดไม่ให้ลงอีกโอ้ ดูเขาทำดิ อันนี้จะเป็นที่รับหน้า เฮ้ยทำไมมืดจังวะมองไม่เห็นเลย มีกล่องด้วยเหรอ
เลสโตนไว้ทำไม
ตัวเองวางตัวเองลืมเลย ขังพี่วิว
เอื้อ
ต่อเราก็จะไปบ้าน
ออกไม่ได้
ถัดไปอ้าว
มาละ
โปรเจกต์มีไร
เราก็จะมาบ้านนี้นะคะ
หามาเล่นดีไหมเนี่ย
เราเดินตามเธอ
ตึกมากกว่า
มันเป็นตึก
ไม่สูงเท่าตึกตรงข้าม
แล้วก็โอ้โหแล้วก็เป็นดาดฟ้ามีกล่องหนึ่งใบ ไปลงไม่มีอะไรสำคัญ มีของแอบ ต้องแบบประมาณว่าหาของดีๆนะครับ มันด้านบน
อย่างกับ Hunger Game
เฮ้ยมันหนุกดีนะ Hunger Game แล้วเราก็จะไปบ้านฝั่งนู้นไหม
เดี๋ยวจะไปสร้างที่เล่น Hunger Game ไว้ด้วย
ฝั่งนู้นเริ่มแต่เซเว่นก่อน
คิดระบบไว้ก่อนเดี๋ยวว่า Hunger Game จะทำระบบเป็นยังไง
จริง
ก็หาของอ่ะ
ไม่ใช่ว่าบอกว่าจะทำ
หาของแล้วมาสู้กันไง
ก็จะทำก็ยังไม่ได้ทำ
ใครรอดก็นี่ไป
ใครรอดก็ the winner
อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะคะก็เป็นประมาณว่า หาของ
Hunger Game มันต้องเล่นกันแบบนานๆอ่ะถึงจะสนุก
แล้วก็มีทางลับด้วย อุตส่าห์เนียนๆแล้วนี่ก็เดินหมดเลย
ใส่นมไว้ด้วยก็ดีนะ
ก็ดีนะ ใส่เลยจบ เราจะมาเบกโดโด
มาแล้วไม่ใช่เหรอ
เออวะ <laughs> ลืม อันนี้ก็จะเป็นบ้านโกเด
อาเบะ
อาเบะ
บ้านอาเบะ
ก็จะเป็นตู้
เยอรไนกะ
ถ้าหาดีนะก็จะมีทางขึ้นไปบันไดแล้วก็จะเจอเต็มแมงมุม
ลุงยังอยู่ไหมนะอยากฟังเสียง
เจอยายแมงมุมเต็มที่ เออเหอะหนืด อ้าวเฮ้ย
น่าจะของดีๆนะไว้นะ รางวัลสำหรับ
คนที่ผ่านไปได้นี่คือแบบ เป็นรางวัลแล้วก็กล่องนี่ โอ้ยฝนตกอีกแล้วโอ้ นึกว่าบ้านตัวเองฝนตกด้วย ไปเร็ว เฮ้ยอยู่ไหน พี่อยู่ไหนวะเนี่ย
สโลโมชั่น
<laughs> โอ้
เอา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 
อยู่ไหนอะ <laughs> แล้วจะมาตึกสูงสูง
บ้านเบะนี่มีใยแมงมุมด้วยน่ากลัวจริง
ตึกสูงสูงตึกนี้ซึ่ง พี่จะทำอะไรไม่รู้น้องจะลองโยนลงไป แล้วเกิดอะไรขึ้นวะ
ๆไม่ ก็ไม่รู้สินะ ฮอตทำอะไรไว้วะ
ไม่รู้ ประมาณว่าเครื่องมันไม่ทำงานอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเขาก็มาแก้เองอะ
อ๋อ มันจะเป็นสวิตช์อย่างหนึ่งพี่
ไว้ทำอะไรอะ
อี
ขอฉันพูดอะไร ฉันชอบเรื่องบ้า
ฉันก็เข้าใจฉันจะอยู่
ฮะ
โอ้ยมีกล่องกล่องเบอร์เริ่มเลย
เออแต่ว่าไปถ้าเกิดวิ่งวิ่งหาอยู่แล้วเลือดน้อยแล้วไปแอบกินเค้กในร้านกาแฟเป็นไงวะ
เออ จะจ้าแมคโดนัลด์ดีกว่ามั้งแมคโดนัลด์อาหารเยอะอยู่ เฮ้ยแต่เซเว่นอาหารเยอะกว่าวะ ที่ไหน จ้า ลงมาลูก
เติมของแป๊บ
งั้นเราไปบ้านต่อไปกันเลยกัน ใจด้วยเธอด้วยเธอด้วยเธอ มีกล่องหนึ่งใบมีน้ำเปล่า
ชวิง
ๆก็ไม่มีอะไรอีกเลยเอ้ยตกใจ พี่วิวแม่งอันนี้เป็นกาสวนสาธารณะนะคะอย่าคิดว่ากาสาธารณะไม่มีที่แอบ ชา ทิ้งแล้ว ทางไหนวะ
ทำเองลืมเองเนี่ยนะ
อ๋อทางนี้ เอ้ยลงบันไดอย่างยากเลย โอ้ยยังมืดเลย
ไม่มีไม่มีอะไรเกิดใช่ไหม
โอ้โหทาง ใครมาทำทางวะเนี่ย
ฮอตน่าจะใช่
ไม่ได้กับน้องเองอะ <laughs> ลืม
กำ
ชอบลืมเองอะไรอย่างงี้
ตบไฟทิ้งไป
ฮะ คือเหรอ
ฮะ
งั้นฉันจะขอพูดอะไรที่บ้ากว่านะ ได้เลย
อยู่ไหนเนี่ยพี่อะ พี่วิวหายตึ๊ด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  แล้วต่อไปก็เนี่ยปิดประตูใส่ด้วยบ้านกาแฟนะคะก็เป็นบ้านที่มี
ร้าน
NPC ที่เราเล่นกันเมื่อกี้ เล่นตอนแรก มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากมาย มีกล่องซ่อนด้วยจะบอกให้อ้าว กล่อง หน้าร้านนี้นะคะมองดีๆ
NPC ยืนเหยียบ
ใช่ถ้าร้านนี้มองดีๆนะ คุณสังเกตได้มึงเนียนมากอะ โอเคขอจบการรีวิวบ้านซ่อนแอบของเราเพียงเท่านี้เลยเนาะ
ให้ดูมุมสูงสิ
ชิง
จริงๆก็ยังไม่เสร็จอะนะ
เอ้ยไอ้บล็อกอะไรใหญ่ๆ
กลไกไง
กลางอากาศนี่มันขวางวะ
<laughs>
ขวางมากเลย เอ้ยพี่วิวล่วง แล้วเราก็ต้องขอจบคลิปด้วยการ
กระโดดขึ้นฟ้าแล้วตกมาตาย
เดี๋ยวทำไงวะ พิมพ์ว่าอะไรนะ
กรรม
กัน อีอี พี่วิวพร้อมยัง
โอ้ย ง่วง
1 2 3อึบ
เย้
<laughs> บ๊ายบาย
เหาะได้ ยู
ยังไม่หยุดเล่น
หวับ กระโดดไปเรื่อยๆ แหวบ เห็นลาน PVP เลย เย่
ทำไมเน็ตกาก
คนเล่นกาก
<laughs> เออ หมดฤทธิ์แล้วอะ
กำ ติดอยู่บนนี้เอื้อ
<laughs> นะคะ ก็จะเป็น หมู่บ้าน ABC แล้วก็บ้าน